ราดหน้าพร้อมเสิร์ฟ Enjoy ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำราดหน้าเส้นหมี่หมูหมักนะคะ แบบนุ่มนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ผักรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ หมูหมักนุ่มมากเลยนะคะ กุ้งปลาหมึกที่แกะไว้เรียบร้อยแล้วก็ผักค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดเส้นหมี่กันก่อนนะคะ กับซีอิ๊วดำค่ะ เอาเส้นหมี่มาคลุกกับซีอิ๊วดำก่อนค่ะ จะได้ผัดง่ายๆนะคะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ คลุกเส้นหมี่ทั่วแล้วเดี๋ยวเราก็ไปผัดกันนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้น เส้นผัดให้สุกให้นุ่มนะคะ จะได้สวยๆค่ะ แล้วก็ผัดเส้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำราดหน้ากันนะคะ นี่นะคะ เส้นที่เราผัดเสร็จแล้ว หอมมากเลยค่ะ เส้นหมี่ผัดใส่ราดหน้า ร้อนๆเลยค่ะ ตั้งกระทะพอกระเทียมก็มาเทอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำน้ำราดหน้า แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็หมูนุ่มที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กระจายกระจายค่ะ แล้วก็มาปรุงรสใส่เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสไข่เหลืองหรือซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็รสดีหมูค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ไว้หมูสุกเดี๋ยวเราผักมาใส่ค่ะ หมูก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักเลยค่ะ ตามด้วยผักนะคะที่เราหั่นค่อยๆใส่ค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้คะน้านะคะ ให้ผักสุก ผักก็เริ่มสุกแล้ว แล้วก็เติมผักกวางตุ้งไต้หวันลงไปด้วยนะคะ เพื่อสีสันสวยงามค่ะ ผักสุกแล้วเราก็ตามด้วยแป้งนะคะ ดูว่าหนืดแค่ไหน ถ้ายังไม่หนืดก็ขอเพิ่มใส่อีกนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะ เราใส่ไข่ด้วยค่ะสูตรนี้ ก็ค่อยๆคนนะคะ ราดหน้าเสร็จแล้วเริ่มหนืดสวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งกับปลาหมึกมาใส่เลยนะคะ เพราะกุ้งปลาหมึกสุกง่ายค่ะ นี่จ้ะกุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปเลย ก็รอให้กุ้งกับปลาหมึกสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟค่ะ น้ำราดหน้าเสร็จแล้ว น่าทานมากเลยค่ะ หนืดหนืดข้นๆมากเลยนะคะ ราดหน้าหมูนุ่ม กุ้งแล้วก็ปลาหมึกจ้า เราก็ไปตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ สูตรเด็ดสูตรอร่อยเด็กๆชอบค่ะ ตามพริกไทยด้วยเล็กน้อยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ราดหน้าหมูนุ่ม กุ้งปลาหมึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใครจะทำตามก็ทำได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สูตรนี้ สูตรเด็ดอร่อยแน่นอนจ้า เพราะทานคู่กับเส้นหมี่นะจ๊ะ นี่จ้า นวดตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ใส่เส้น แล้วก็ตักเสิร์ฟแล้วจ้า หมูยั่วๆเลยนะคะ ก็เน้นกุ้งปลาหมึกตักเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ตักแบบนั้นเลยนะจ๊ะ ราดหน้ารวมมิตร หมูนุ่ม กุ้งปลาหมึก ราดหน้าพร้อมเสิร์ฟ Enjoy ค่ะทุกคน มา Enjoy ด้วยกันค่ะทุกคน ราดหน้ายั่วๆจ้า เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันจ้า สีสันน่าทานมากเลยนะคะ สูตรไม่ลับจ้า ทำทานเองที่บ้านได้สบายเลยนะจ๊ะ เราไม่ต้องไปที่ร้านเราก็สามารถทำได้ อร่อย มาทานราดหน้าด้วยกันจ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ราดหน้ายั่วๆ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เพื่อนบ้านเอาขนมเทียนมาให้นะคะ น่ากินมากเลยจ้า มีเพื่อนบ้านน่ารัก นี่ค่ะ เพื่อนบ้านเอาขนมมาให้เมื่อกี้ค่ะ ขนมกล้วยใส่มะพร้าว ของแปลกไม่เคยกิน ท่าทางน่าจะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เพื่อนบ้านน่ารักจริงเลยค่ะ เราก็ตักราดหน้าไปแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ข้างห้องจ้า เพื่อนบ้านน่ารักเราก็น่ารักกับเพื่อนบ้านนะคะ มีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะ น้ำใจจ้า นี่ค่ะ ราดหน้าเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันจ้า ราดหน้าหมูนุ่มหมูนุ่มหมูหมักนะจ้า อืม หมูนุ่มมากเลยค่ะทุกคน นี่ทำเต็ดหมี่นะคะ อร่อยรส ปลาหมึกค่ะ อืม ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ทำเองอร่อยเองค่ะ เนื้อกุ้งนะคะทุกคน อุ้ย กุ้งก็ตัวใหญ่มากเลย อืม อร่อย หมูหมักนุ่มมากเลยนะคะ หมูหมัก เราจะใส่ไข่ ใส่แป้งสำปะหลัง แล้วก็ใส่นมด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ ทำให้หมูนุ่มนะคะ ก็หมักด้วยพริกไทยดำ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ใส่น้ำมันไปด้วยนะคะ นิดหน่อยน้ำมัน พืชก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำมันมะกอก ก็จะน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ไปด้วยนิดหน่อยค่ะ ทำให้หมูนุ่มน่ารับประทาน แล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะหนึ่งใบ แต่น้ำจะน้อยไปหน่อยนะคะ เส้นดูดหมดละ อร่อย ทำเองทานเองก็อร่อยค่ะ อยู่บ้านมีเวลา ลูกสาวบอกอยากทานราดหน้าฝีมือมาม่าจังค่ะ เลยบอกเดี๋ยวมาทำให้ค่ะ ก็ได้หมูนุ่มหมูหมักอร่อย แล้วก็ใส่ผักที่เด็กๆชอบด้วยค่ะ เด็กไม่ชอบทานคะน้านะคะที่บ้าน เด็กบอกว่าขม เลยใส่ผักกวางตุ้งแทนค่ะ อร่อยมาก สามารถไปทำตามได้นะคะ ไม่หวงสูตรค่ะ มาถามได้เลยค่ะ สูตรไม่ลับแน่นอนค่ะ แบ่งปันกันได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ